คนอาจจะบอกว่าต่อไปอนาคตธุรกิจตลาดจะตายผมว่าธุรกิจตลาดอะไม่ตายหรอกแต่อยู่ที่ว่าใครจะปรับตัวได้มากน้อยขนาดไหน ไอคลิปที่มันดังอะเราไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะดังเพราะอย่างนี้ไง
เรามีทุเรียนมาลงที่ตลาดกันเฮ้ยมันก็น่าลองสักครั้งก็อยากให้คนมันได้ลองกินดูอะ
ยิ่งเราทำไปปุ๊บเราก็ยิ่งเจอปัญหามากขึ้นการเงินเอ่ยเรื่องนู่นนี่นั่นเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกไม่อยากให้ลูกเรียนแล้วเขาอาจจะคงคิดว่ามึงแน่ใจเหรอมึงออกมาแล้วมึงจะทำจริงหรือเปล่ามันจะเกิดคำถามนี้แน่ๆตลาดกิเลนเป็นตลาดที่มีการทำงานที่ไม่เหมือนตลาดอื่นเราแตกต่างออกไปเป็นตลาดแนวใหม่มากกว่าข้อแตกต่างเนี้ยบางทีเราไม่มีแลกเข้าแปะเจี๊ยรายปีเพราะเรารู้สึกว่าเป็นต้นทุนที่แม่ค้าไม่ควรที่จะต้องมาเสียในการเริ่มต้นทำธุรกิจ มันเป็นความฝันของพ่อตรงที่ว่าเขาอยากช่วยเหลือคนนะอย่างที่บอกไม่เอาเปรียบรู้จักแบ่งปันรู้จักคืนให้สังคมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ทำตลาดขึ้นมาตั้งแต่โควิดก็4 ปีแล้ว ตอนนั้นผมก็เรียนไปด้วยแล้วก็ลองมาทำตลาดไปด้วยเรียนกับทำงานเนี้ยมันเวลามันไม่พอดีกันแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเราอยากเข้ามาทำอยากเข้ามาแก้อยากเข้ามาช่วยอย่างเงี้ย เราไม่ได้พิสูจน์แค่กับตัวพ่อเราต้องพิสูจน์กับแม่ค้าเราพิสูจน์กับลูกน้องเราเราต้องพิสูจน์กับทุกคนเพราะว่าด้วยความที่เราอายุยังน้อยลำบากไหมกับไอ้ตรงพิสูจน์นี่ผมว่ามันลำบากนะอย่างที่บอกเราเป็นเด็กอะเราเข้าไปคุยกับใครคนก็คิดว่ามึงอายุเท่านี้มึงจะอะไรยังไงวะแต่บางทีไม่ใช่สุดท้ายยิ่งเราโตขึ้นยิ่งทำงานมากผมรู้สึกว่าอายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขอะคนเรามันอยู่ที่ความคิดความอ่านมากกว่าที่มันจะเป็นตัวตัดสินว่าคนคนนั้นเป็นคนแบบไหนความคิดคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่มันไม่ตรงกันแต่อย่างที่บอกสุดท้ายเราจะหาจุดตรงกลางมาคุยกันให้ได้อย่างไงมากกว่า ถ้าเริ่มศูนย์นะผมบอกว่าก็น่าจะเริ่มได้เพราะว่าเราเริ่มจากความที่เราไม่รู้อะไรเลยและอย่างหนึ่งถามว่าผมอยากทำธุรกิจตลาดไหมซึ่งผมพูดตรงมันก็ไม่มีอะไรอยู่ในความคิดผมเลยว่าผมจะต้องทำแต่มันมีบางอย่างผมรู้สึกว่าสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่อยากทำอ่ะ บางคนน่ะอาจจะเลือกว่าทำสิ่งที่อยากทำก่อนแล้วค่อยทำสิ่งที่ต้องทำ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าต้องทำสิ่งที่ต้องทำก่อนทำให้มันสำเร็จแล้วเราอยากทำอะไรอีกกี่สิบอย่างก็ทำได้ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้เพราะว่า เรามีความฝันที่เราอยากจะทำอะไรของเราอะเราก็ต้องทำตรงนี้ให้สำเร็จก่อน เอาจริงๆสำหรับผมนะผมมีความคิดอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ไม่รู้จักพอตรงที่ว่าเราสามารถทำดีได้มากกว่านี้มากกว่านี้ผมไม่ใช่คนแบบว่ากูรู้แล้วกูเก่งแล้วแต่ผมรู้สึกว่าถ้าไม่รู้ผมก็จะบอกว่าไม่รู้ผมจะไม่อายที่บอกไม่รู้ ถ้าไม่รู้แล้วผมบอกว่าทำเป็นรู้อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการหลอกตัวเองการที่เราบอกว่าไม่รู้มันไม่ได้แสดงว่าเราเป็นคนโง่ แต่มันแสดงว่าเราเป็นคนใฝ่รู้มากกว่ามันยังดีขึ้นได้อีกเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อผมก็ไม่เคยมองว่าใครเป็นศัตรูหรือว่าอะไรมีกำแพงกั้นมันทำให้การเติบโตเรามันไม่มีที่สิ้นสุดด้วย ผมว่าส่วนที่ยากนะมันยากทุกส่วนแหละเพราะว่าทุกๆเรื่องมันมีรายละเอียดของมันนะแต่อยู่ที่ว่าเราจะไปเข้าใจรายละเอียดของมันมากน้อยขนาดไหนอย่างสมมติแม่ค้ามีปัญหากันแม่ค้าทะเลาะกันในการตัดสินใจของเราก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะอย่างที่บอกถ้าเราตัดสินใจพลาดเมื่อไหร่ภาพที่ออกมามันอาจจะเป็นคนละทิศคนละทางเลยเราต้องให้ความเป็นกลางและยุติธรรมกับทุกๆคนด้วย ถ้าสมัยก่อนคนจะบอกว่าเนี่ยคนเราต้องมีหน้าร้านที่ดีมีทำเลที่ดีที่ต้องติดถนนใหญ่มีที่จอดรถนู่นนี่นั่นอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยแต่ทุกวันนี้ออนไลน์อ่ะมันก็คืออีกหนึ่งหน้าร้านของคุณที่สำคัญมากๆโดยที่ผมรู้สึกว่าคนไทยยังไม่ค่อยเข้าใจนะอย่างผมไปเรียนจีนมาผมรู้สึกว่าโหออนไลน์แบบมันไปไกลมากอ่ะสมมติดู TikTok เนี้ยคนจะบอกโหคนทำเยอะแล้วอ่ะนู่นนี่นั่นอ่ะไม่น่าทำเลยอะไรเงี้ยแต่ผมบอกเลยนะที่ไทยนะมันเพิ่งแค่เริ่มต้นแต่ถ้าคุณไปพูดที่จีนอ่ะอันนั้นอาจจะใช่พวกทำแบบเยอะมากเยอะจนแบบแทบจะไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วแต่ที่ไทยเพิ่งเริ่มต้นผมบอกทำไมออนไลน์ถึงสำคัญสมมุติเราเปิดร้านอาหาร ร้านอาหารเนี้ยเปิดมาแล้ว50 ปีโหเขาเป็นร้านตำนานเลยแต่กว่าคนจะรู้จักต้องใช้เวลานานแต่ดีไม่ดีบางทีมีร้านเปิดใกล้ๆเขาเพิ่งเปิดใหม่แต่ทำ online marketing ดีๆแล้วสมมติรสชาติเขาดันอร่อยจริงๆอ่ะ แล้วเกิดอร่อยกว่าเงี้ยบางทีเขาอาจจะฆ่า50 ปีได้ภายในพริบตาเดียวเลยผมก็ไม่ได้บอกว่าอะไรสำคัญมากน้อยกว่ากันแต่ถ้าสามารถทำควบคู่กันได้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆการมีของขายเหมือนเรามากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปมันก็ไม่ดีสมมติผมมีร้านขายน้ำเนี้ยมีขายอยู่10 เจ้าอันนี้ก็ไม่ดีเพราะว่ามันเยอะเกินไปบางทีมันทำให้เกิดการเฉลี่ยรายได้เยอะเกินไปแต่ถ้าน้อยเกินไปก็ไม่ดีเพราะว่าทำให้เจ้าที่อยู่ก่อนไม่เกิดการผลักดันตัวเองมันก็จะไม่มีการแข่งขันพอไม่มีการแข่งขันก็จะเกิดอะไรขึ้นคุณภาพมันก็จะอาจจะ drop ลงอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้มันก็จะไม่ค่อยดีอย่างผมมียกตัวอย่างตรงร้านมะพร้าว อ่อนอันนี้ผมก็ทำคลิปคนก็ดูเยอะเหมือนกันนะตอนนั้นเขามาสมัครผมก็นั่งคุยกับเขานั่นแหละเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไปสมัครมา 4-5 ที่ 4-5 ตลาดแล้วไม่มีตลาดไหนรับเลยเพราะว่าเขาทำมะพร้าวแล้วผมก็คุยไม่เป็นไรผมบอกไม่เป็นไรเข้ามานั่งคุยกับผมก่อนลองบอกสิว่าพี่อยากทำยังไงเขาเนี่ยจะทำมะพร้าวแบบนี้นะเขาจะทำผลิตภัณฑ์ทุกอย่างจากมะพร้าวนะร้านเขาจะขายแต่มะพร้าวจริงๆเลยนะนู่นนี่นั่นจะทำมะพร้าวส่งนู่นนี่นั่นด้วยนะซึ่ง พอเราฟังเขาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เว้ยแนวความคิดเขาดีเว้ยเขาคิดที่จะเติบโตไปกับเราด้วยอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้แค่ว่ากูจะมาขายของแล้วกูจะมาขายแค่นั้นแต่เขาคิดว่าเขาจะเติบโตไปยังไงยังไงยังไงเขาบอกให้เราเห็นภาพ แล้วให้เราคิดตามอ๋อแล้วเราก็รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่น่าให้โอกาสทั้งที่ในตลาดเราก็มีร้านมะพร้าวเหมือนกันแต่เราก็รู้สึกว่าอ้าวมันยังไม่กระทบกันตรงที่ว่า ของแต่ละอย่างมันก็ วิธีการขายไม่เหมือนกันแต่ละประเภทความชอบของคนมันก็ไม่เหมือนกัน จนสุดท้ายผมก็ให้เขามาลง แล้วผมก็ได้ทำคลิปให้เขาด้วยแล้วด้วยรสชาติของเขาด้วยคุณภาพของเขาด้วย มันดีกลายเป็นตอนนี้คนก็มากินร้านเขาเยอะมากกลายเป็นตอนนี้ตลาดอื่นที่ปฏิเสธเขาก็มาตามเขาให้เขากลับไปแต่เขาก็บอกแล้วว่าให้ตายไงเขาก็ไม่ไปจากผมเพราะว่าผมเป็นคนแรกและคนเดียวที่ให้โอกาสเขาคนอื่นไม่ให้โอกาสเขายังไงเขาก็ไม่ทิ้งผมนี่ผมฟังทีผมฟังว่าโอ้มันก็รู้สึกแบบ พูดทีไรก็มันก็ซึ้งใจนะอย่างที่บอกเขาคิดอย่างนี้กับเราเราก็มันก็รู้สึกดีอย่างที่บอกเราให้โอกาสคนแล้วเขาสามารถมีที่ทำกินได้มีรายได้ง่าย มันเป็นความรู้สึกที่แบบมันดีมากๆอ่ะ พูดตรงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนแนวสายคอนเทนต์หรืออะไรขนาดนั้นด้วยแหละแต่ก่อนเราก็ยิง ad Facebook บ้างจ้างเพจมารีวิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าแค่ช่องทางนี้อย่างเดียวมันไม่พอไอ้บางทีการที่เราเอาเงินไปจ้างเขาอะเราเงินตรงนั้นมาทำของเราด้วยมันก็น่าจะดีกว่าเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมได้ลองทำขึ้นมา
อันนี้ใกล้สุกแล้วเลือกเองได้ด้วยให้เราช่วยเลือกก็ได้แล้วก็มีบริการปอกให้ฟรีทุกลูกช่วยมาอุดหนุนที่ตลาดกิเลนและมากันเยอะนะครับ
เฮ้ยคนดูคลิปแรกกี่ล้านวะก็แตะหลักล้านเหมือนกันนะพี่โอ้พี่เชื่อไหมกว่าจะถ่ายคลิปแรกได้เกือบ2 อาทิตย์อะพูดไม่เป็นพูดไม่ได้อายกล้องมั่งคือคนมันไม่เคยออกกล้องไม่รู้จะพูดยังไงอะ ยุคนี้คนทำตลาดเยอะมากเลยทำตลาดแล้วเป็นเสือนอนกินนู่นนี่นั่นแต่ผมพูดจริงนะมันนอนกินแหละถ้ามันติดอะแต่ถ้ามันไม่ติดมันไม่ได้นอนกินหรอกมันลำบากเลยแหละไปต่อได้ไหมผมว่าไปต่อได้เพราะว่าอย่างที่บอกกลุ่มลูกค้าคนมันมีหลายแบบอยู่ที่การปรับตัวด้วยว่าเราจะปรับตัวได้มากน้อยขนาดไหนและอย่างหนึ่งคนบอกคนทำตลาดเยอะแล้วผมรู้สึกว่าเราไม่ต้องกลัวหรอกอย่างแถวเนี้ยของผมในตลาดก็ เยอะมากเป็น10เลยนะในรัศมีไม่กี่กิโลเนี้ยทำเยอะเราไม่ค่อยกลัวแต่เรากลัวคนทำดีมากกว่าให้คนทำเหมือนเรา100เจ้าแต่เขาทำไม่ดีเราไม่กลัวแต่ถ้า1เจ้ามาแล้วทำดีอันนี้ค่อยน่ากลัว แต่เราก็อย่างที่บอกเราควรที่จะเป็นคนที่น่ากลัวคนนั้นไงแต่ถามว่าคนเดินน้อยลงจริงไหมอ่ะจริงวัยรุ่นแทบจะไม่เดินเลยน้อยลงแน่ๆคนเดี๋ยวนี้คนจะสั่งของสดอ่ะเดี๋ยวนี้ก็สั่งออนไลน์ก็มีแล้วซึ่งปรับตัวในที่ว่าทำยังไงให้คนที่ไม่มาก็ยังซื้อของในตลาดเราได้หรือว่าคนที่ไม่ได้คิดจะมาเดินอยากมาเดินกับเราได้อะไรอย่างนี้มากกว่า เอาจริงเราจัดงานเกือบทุกเดือนนะครับหลักๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมที่ผมจัดบ่อยๆเลยงานทุเรียนงานของเล่นงานโอท็อปงานนู่นงานนี่เราอย่างที่บอกเราจัดตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ร้านค้าตามที่เราเคยให้รีวิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้เป็นตลาดที่แบบคุณมาเดินจับจ่ายใช้สอยมาซื้อของกินอะไรเงี้ยมีงานกิจกรรมนู่นนี่นั่นเสริมสร้างมาด้วย สำหรับใครที่สนใจแผงนะครับหรือว่าสนใจหาตลาดมาขายของนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่ตลาดกิเลนศาลายาครับอยู่ตรงสามแยกจงถนอมนะครับ หรือว่าติดต่อทางเพจตลาดกิเลนก็ได้หรือว่าทางช่อง TikTok ตลาดกิเลนก็ได้นะครับ